สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้อัปเดตความคืบหน้าการจัดการชิงแชมป์โลกนะคะ 2025 โดยในตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการเสนอคณะกรรมการซูเปอร์บอร์ดของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอยู่ค่ะ ซึ่งซูเปอร์บอร์ดนี้นะคะจะมีการจัดประชุมเพื่อเสนอครม.ให้ทันภายในเดือนนี้ เพราะว่า FIVB เนี่ยเลื่อนให้เรามาหลายครั้งแล้วค่ะ เขาก็ขอมาว่าให้เราเนี่ยให้คำตอบภายในเดือนนี้ ซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ก็พยายามเร่งรัดให้ทันภายในเดือนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของ VNL 2025 นะคะ จากการประสานงานกับ Volleyball World Volleyball World เนี่ยบอกว่าถ้าเรายืนยันจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก 2025 เขาก็คงขอให้เราเนี่ยงดจัด VNL 2025 ไปก่อน เพราะว่าเวลาเนี่ยมันใกล้เคียงกัน อีกส่วนนะคะ ทางเราเนี่ยก็ต้องใช้งบในการจัดชิงแชมป์โลก ซึ่งถ้าประเทศไทยเราเนี่ยได้จัดชิงแชมป์โลกแน่ๆแล้วเนี่ยนะคะ VNL 2025 เนี่ยเราก็คงไม่ได้จัดค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้จัดจริงๆนะคะ ชิงแชมป์โลก 2025 ก็คงต้องคุยกับ Volleyball World อีกครั้งหนึ่งว่า VNL เนี่ยยังจะอยากให้ไทยเป็นเจ้าภาพอยู่หรือไม่ สรุปเลยนะคะว่าวอลเลย์บอลเวิลด์เนี่ยเขาไม่อยากให้เราเป็นเจ้าภาพ VNL 2025 นี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมีการจัดชิงแชมป์โลก 2025 ค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลย ทาง Volleyball World เขาก็เลยเป็นห่วงนะคะ แต่ทางประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องมีการหารือกันก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะจัดทั้ง VNL และจัดทั้งวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปี 2025 ได้หรือไม่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการจัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์โลกหรือว่า VNL ก็ดี เราต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเลยนะคะในการจัดทางคุณสมพรใช้บางยางเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็กำลังประสานงานกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่นะคะ ซึ่งจะนำเรื่องเนี่ยเข้าประชุมในซูเปอร์บอร์ดหรือว่าบอร์ดบริหารขั้นสูงต่อไปนั่นเองนะคะ ต้องให้ทางครม.เนี่ยให้เขาได้รับทราบนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ต้องดูว่าทางครม.เนี่ยเขาจะเซ็นอนุมัติงบประมาณมากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับแอดเองนะคะ ก็อยากจะให้จัดทั้ง2รายการเลยนะคะ เพราะว่าแฟนๆชาวไทยของเราก็จะได้เชียร์ได้ชมนักกีฬาอย่างจุใจทั้ง2รายการเลยใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณสมพรใช้บางยางนะคะ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ให้สามารถหางบประมาณได้ทันเวลากับที่วอลเลย์บอลเวิลด์เขาได้กำหนดเวลาไว้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง คิดว่าประเทศไทยของเราจะสามารถจัดรายการชิงแชมป์โลกและจัด VNL 2025 ไปพร้อมๆกันได้หรือไม่ ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ